เออคือ
ยืนเฉยอยู่ทำไม
เออเออ
ตามท่านยมเทพไป
คือกระผมไม่กล้าขึ้นขอรับ กระผมขอดูอยู่ข้างล่างนี่แล้วกันขอรับ
ทำเป็นขี้ขลาดตาขาวไปได้ ยมเทพหัวม้ากับหัวควาย ไม่ผลักเจ้าตกสะพานหรอก
ไปก็ได้ขอรับเออแต่แต่แต่ว่าพระอาจารย์ต้องจับมือกระผมด้วยนะครับ ห้ามปล่อยเด็ดขาดเลยนะครับ สะพานมันแกว่งอยู่ตลอดเวลาเลย กระผมกลัวว่าจะถกล้มแล้วก็พลัดตกลงไปเลยขอรับ
เป็นอย่างนั้นไป
ขอรับ
อ่ะ ข้าจะจับมือเจ้าไว้
ขอรับขอรับ
ไม่ยอมปล่อยให้หลุดเลย ไป รีบเดินขึ้นสะพาน
ขอรับพระอาจารย์
พันตามเสาที่สร้างพันตามเสาศาลเจ้า ทุกตัวชูหัว อ้าปากแลบลิ้น อย่างเตรียมพร้อมที่จะขย้ำผู้ที่จะพลัดตกลงไป บางตัวก็กำลังเขมือบวิญญาณบาปที่ตกลงไปดูเป็นที่น่าสยดสยองยิ่งนัก
โอ้พระอาจารย์ครับ พระอาจารย์ มือเท้ากระผมอ่อนปวกเปียกไปหมดแล้วทำไมมาถึงน่ากลัวอย่างนี้
ที่ใต้สะพานโน่น สะพานในหอ เต็มไปด้วยงูพันธุ์ต่างๆ ไม่ใช่พวกเจ้าทำบาปจนต้องลงมาเดินสะพานครับทำบาปแล้วต้องมาเดินตกสะพานให้งูกินล่ะ
มาเกือบถึงปลายสะพานแล้ว กระผมยังรู้สึกเสียวไส้ไม่หายเลย พระอาจารย์
ขวัญอ่อนซะจริง ข้าจะให้ยาเสริมพลังใจแก่เจ้าสักสามเม็ด รีบกินซะ ขวัญจะได้อยู่กับเนื้อกับตัว ไม่ต้องกลัวจนหน้าซีดอีก
ขอรับ
เราจะไปที่อื่นกันอีก
ขอรับ ขอบพระคุณท่านยมเทพเฝ้าสะพานที่อำนวยความสะดวก เอ่อเนื่องจากเวลามีจำกัด กระผมจึงต้องขอลาไปก่อนขอรับ
ถึงแล้ว เอี้ยเซ็ง ลืมตาขึ้นและลงจากฐานบัว
ขอรับพระอาจารย์ เอ๊ะ ที่ไหนกันขอรับ ทำไมมีเสียงเพลงลีลาศด้วยอ่ะโอ้โห
นี่เป็นขุมนรก ย่อมที่นรกย่อม นี่เป็นขุมนรกย่อม ที่ทางการยมโลกสร้างขึ้นใหม่ ชื่อขุมนรกลีลาศ อยู่ในความปกครองของศาลาว่าการกาลพโรกากาลโรค
อาลจิตตมหาน